สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝนนันทกานะคะ
ค่ะแล้วก็ใบเตยพรปจีนะคะโอ้โห
ค่ะ
วันนี้คึกคักมากๆเลยนะคะ สวัสดีทั้งคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วก็ที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ชั้น 2 ชั้น 3 ด้วย วันนี้มากันแน่นเลย
มากันเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีกับกิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่
ค่ะ
2 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการออกอากาศแบบสดๆ กับเราไปพร้อมๆ
ใช
กัน่เลยด้วย
โอ้โหวันนี้เมื่อเช้านี้เราก็เตรียมความพร้อมกับทุกคนกันไปแล้วนะว่าต้องปรบมือตรงไหนกรี๊ดตรงไหนอ่ะคราวนี้เราไปดูความพร้อมของเหล่าทีมงานนะคะรวมถึงดาราศิลปินนะคะที่เขาจะมาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ด้วยนี่นะคะรถ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
OB เราขับมาจากกรุงเทพเลย
จริงๆแล้วเตรียมงานกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมของวันนี้นี่เอง
ใช่แล้วนี่ค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะจากภาพบรรยากาศนี่นะคะโอ้โหทุกคนทีมงานเนี่ยมากันอย่างคับคั่งนี่ทีมตัดต่อของเราทีมโปรดิวเซอร์ของเรานะคะก็กำลัง
มากันหมด ขนมาทั้งทีม
brief สคริปต์ต่างๆนะคะเรียกได้ว่าความพร้อมที่เกิดขึ้นในวันนี้ต้องพร้อมเต็มร้อยเลยสำหรับแฟนๆรายการ
ใช่แล้ว
Nine Entertain นะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้องชาวภาคอีสานด้วยนะคะ มาถึงดารากันบ้างพี่บุ๋มปนัดดาของเราค่ะเตยขา
นี่ตื่นมาแต่งหน้ากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่จริงๆ ชุด <laughs> มาชุดนอนนี้หนุ่มๆออกัสกำลังเซ็นเสื้ออยู่เลยน้องไว้ก็มา
นี่น้องๆเลิฟซิ ก ออกัสกำลังเซ็นเสื้อให้ด้วย น้องไว้ก็มา
แล้วก็น้องเค้กด้วยนะคะนี่แอนสโมสรสุขภาพค่ะพี่ฝนเองกับน้องใบเตยนะคะเมื่อ่เช้านี้เราก็มาตื
พี่ฝนณัฐกานี เราก็มาเตรียมความพร้อมเห่มือนกัน
นมาแต่เช้าเลย อ่ะมาถึงแฟนๆของเรากันบ้างนี่ขอบอกนะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะ
เรียกว่า ใช่
มาปักหลักกันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยนะคะคุณผู้ชม
มารอกันอยู่หน้าประตูเลยนะคะ
นี่ค่ะจากภาพบรรยากาศนี่ครูเข้ามาขนาดนี้
โอ้โห
โอ้
จริงๆแล้ว
นี่
เพื่อมาจับจองที่นั่งที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่เองนะคะโอ้โห
ใช่ รีบวิ่งกันเข้ามาเลยเห็นแล้วเราก็ชื่นใจนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาก็มาเชียร์นอกจากเชียร์น้องๆจาก
เป็นไงล่ะ
Love Sick แล้ววันนี้น้องๆเขาก็ยังมาส่งกำลังใจให้กับเราสองคนอีกด้วยนี
ค่ะ ใช่แล้วนี่พี่บอยนะคะก็มา
่ ค่ะ
entertain กันก่อนนะ
คือก่อนที่รายการจะเข้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็จะมีการแจกของที่ระลึกนะคะให้กับน้องๆที่มาร่วมงานนะคะเพราะฉะนั้นแฟนๆที่ยังอยู่ที่บ้านนะคะชาวอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงจบรายการแล้วนะคะก็สามารถมาร่วมงานกันได้อ่ะคราวนี้เรายังไงดีเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ วัดเสียงกรี๊ดกันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้เดี๋ยวความพร้อมกันก่อน ถ้าพร้อมขอเสียงกรี๊ดดังๆเลย 1 2 3โอ้โห
โอ้โห เป็นไง
โอเค ทีนี้เราขอเช็คเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับของแต่ละคนกันบ้างดีกว่านะ
ค่ะ
วันนี้มีใครมาบ้างคะพี่ฝน
โอ้โหวันนี้ขอบอกว่าศิลปินแน่นๆเลยนะคะอย่าง Love Sick ล่ะแฟนๆอยู่ไหน เดอะสตาร์ หนึ่งอภิ วัด โอ้ และฝนและใบเตยล่ะ
อุ้ยมีด้วยมีด้วยตรงมาถึง มากันหมดเลยนะ
มากันแน่นๆเลยนะคะต้องขอบอกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ